เลย ซ้อมไปก่อนซ้อมไปก่อน เอาได้ เอาได้
พูดเลยแดงอัดไป งัวตะขอตะเขานะงัวตะขอตะเขาได้เสียครับงัวตะขอตะเขาได้เสีย ฝ่ายน้ำเงินนี่ จอมโหดฮาคินะครับฝ่ายโคสองพี่น้องวังน้ำขาว ฝ่ายแดงนี่โหนดอัศวินแก่นทองนะครับจูเนียร์ปราบฮาคินะครับฝ่ายโคเพชรดอนโกสุโขทัยนะชิงกัน60,000นะคนนี้ชิงกัน60,000ครับ ดำพากันมาดำพากันมา แดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวานะแดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวานะ คู่สุดท้ายพิธารายการนะครับวันนี้
ล็อกไม่มีราคานะเงียบ
นิ่งๆเงียบๆนะบนรอบเงียบๆนะ
เด็กต่อตามร้องเลย
สองรอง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 สามรองสามรองสามรอง เฮ้ย ทนายเทพจะหิ้วอย่างเดียวเลย
300,000 เคยชน5 ล้านมาแล้วตัวแดงเนี่ย จูเนียร์เนี่ย
จูเนียร์ปราบฮาคิ
เมื่อก่อนมันชื่อโหนดหลับขาวอะไรไม่รู้
จอมหิ้วเหมือนกันใช่ไหมครับ
ซื้อมาจากลาว
อ๋อ
แสนนายซื้อมาแล้วก็ชนกับทัพเบิกค่ากระแส5 ล้าน
ตัวดำ ตัวดำ
เป็นตัวแดง
เอาตัวแดง ตัวแดงนี่งัวลาวนะครับงัวลาวนะ
แดงดูเมทัพเบิก
อดีต
ตัวนี้ค่าตัวเขาซื้อกันที่35,000
เกรดส่งออก
หิวดิลูก กดไป
ดำเกินไปครับตัวดำเกินไปแดงนี่ไป ตัวไหนต่อนะ
แดงต่อ
แดงต่อนะแดงต่อนะแดงต่อนะ แดงต่อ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 
ต่อแล้ว แดงต่อแล้วแดงต่อแล้วครับทำไมอ่ะ
แดงต่อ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  แดงอยู่ ขวานะแดงอยู่ขวาดำไอ้แดงที่ไปแดงไปแดงไปแดงไปเข่ายาวเข่ากว้างนะครับตัวดำนี่เข่าเหมือน กาแฟเลยเข่า เขาเรียกเขาทรงอะไรนะ
ขาส้มขาส้ม
เขาขาซ่อม เขาขาซ่อมนะครับ ตัวดำนะ แคบอยู่ในแต่สั้นนะครับ
ตัวเหยียดตัวดำเหยียด
ไอ้ดำนี่ไป
ไอ้เจ้าไม่เข้าไอ้
<laughs>
แดงตัวนี้
เฮ้ย
เคยจน10 ล้านมาแล้วแดงนี้
ตัวแดงนี่เคยชน ราคาล้านมาแล้วนะครับ เคยชนล้านมาแล้วนะตัวแดงนะ
10 ล้านมาแล้ว
ซื้อมาจากลาวนะเห็นว่าซื้อมาจากลาวนะครับ
ตัวเนี่ย
จูเนียร์ปราบฮาคิ สายแดงนะครับไพโคเพชรดอนโก อยู่ซ้ายมือนะครับแดงซ้ายมือนะ ตามกันไป แดงพักไปแดงพักไป
ชื่ออะไรโหนดหลัง
เต็มที่เลยแบงเต็มที่เลยไม่ต้องกินไปเลย
ถือหัวตะเขากันนะครับงัวถือหัวตะเขากันอยู่กลางสนามครับ โอ้สุดท้ายพิท้ายรายการนะวันนี้นะครับชิงกัน60,000นะชิงกัน60,000
ไปดูไอ้ลูกแดงแป๊บนึง
วันพวกนี่โอ้ ลูกแดงนะลูกแดงนะครับลูกแดงชนนะพวกนี้นะ5 นาทีผ่านครับ5 นาทีผ่านนะ หัวถือหัวตะเข้ากันอยู่ครับถือหัวตะเข้ากันอยู่นะ แดงต่อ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  แดงต่อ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 
ไอ้ของขาวๆแดง
ลูกแดงของพ่อเลี้ยงส่งไง ที่ชนรอบก่อนเนี่ย เราอยู่นี่เลย เขาอยู่เชียงใหม่ไม่มีคู่แล้ว ลูกแดงกับโกโกวานะโกโกวาของป้าหน่อย ป้าหน่อยที่ขายมาแล้วเนี่ย ตัวที่ชนะแพร่กับชนะภูซาง วันพรุ่งนี้นะครับโกโกวาเจอกับลูกแดงนะครับลูกแดงค่ายสอบประสบโชคแม่ทาลำพูนนะครับพรุ่งนี้ สดนะความสดนี่ได้โกโกวานะครับชนมา4 ครั้งนะ ลูกแดงนี่ชนมา10 กว่าครั้งนะครับงัวเคยแพ้ทั้งคู่นะแต่ว่า ลูกแดงนี่แพ้ตัวใหญ่มา แพ้ตัวใหญ่มาแพ้ M150 นะครับ แล้วก็มาชนะนี่ล่าสุดพบ แต่เลยอยู่นี่เลยครับสมัครงัวรอบ แบะแต่แทงหิ้วได้นะครับตัวแดงนี่น่าติดตามนะ แต่โกโกวาก็ประเภทกอดมัดถึงเนื้อถึงตัวนะครับ ตัวแดงนี่ชื่อ โนดหลังขาวโชคนำชัยใช่ไหมครับ ครับธนาเทพครับ ธนาเทพ โหนดหลังขาวโชคนำชัยตัวเก่า <laughs> ตัวเก่านะครับเคยชน10 ล้านมานะครับเคยชน10 ล้านมาตัวนี้ <laughs> ไฟแดงนะ <laughs> เคยชน10 ล้านมานะครับ ขาดตัว300,000นะตัวแดงนะตอนนี้เขาบอกว่าเลย <laughs> บอกได้ว่า
แพ้10 ล้านมาเหรอตัวแดง
เห็นว่าชน10 ล้านมา
แพ้หรือชนะ
น่าจะแพงมาก
แพ้มาแล้ว10 ล้าน
ซื้อมา300,000ตอนนี้เหลือ60,000ครับว่ะ
เหลือราคาเนื้อตอนนี้ ยังไอ้ฟ้าไปซื้อมา6-7 แสนตัวนี้เหลือราคา50,000เหลือราคาเนื้อ ตัวจะซื้อมาแพงเป็นกี่สิบล้านก็ตามแพ้ครั้งหนึ่งก็เหลือราคาเนื้อ
เก รดส่งออก
ก็เกินราคาเนื้อก็10,000 20,000
ครับ ดำเกินไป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  ดำในเขาดีนะเขาดีเขาขาซ่อมนะครับ ตัวแดงนี่กว้าง ไอ้แดงอัดมาเฮ้ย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 ดำด้วยดำด้วย ยังมาหน้านะครับยังมาหน้านะยังมาหน้านะ8 นาทีครับ8 นาที เด้งต่อเพลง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  เด้งต่อเพลงนะเด้งต่อเพลงนะเด้งต่อเพลงนะ
ไอ้แดงนี่ของท่านต่อยเหรอ
ของน่าจะของนายครับ บนรับมีราคาเล่นนะครับมีราคาเล่นนะแดงต่อเพลงนะแดงต่อเพลงนะ เด้งต่อเพลงเด้งต่อเพลงเด้งต่อเพลง ไอ้แดงเข้าไป ไอ้แดงนี่ไป ดำถือเข่ากันไปครับตัวดำถือเข่ากันไปดำบักไปดำบักไปดำบักไป ครับเก็บได้เลยครับ นี่อีก2กระป๋องครับขอบคุณครับ แดงยิ้วแดงยิ้ว <laughs> ดำจีไปดำจีไป
เขานี่ไปต่อราคา451เขาดำไปต่อเขา
ใช่ครับ
ถ้าทางใต้ไปต่อราคา451เขา ไม่
<laughs>
ที่วิ่ง นี่ชนใต้แพ้กันตายผม
อืม
ชนใต้แพ้กันตาย
ครับ
ต้องเล่นดำดำเขาดีเขาดีด้วย
เขาดี
เขาดีเลยขี้วิ่งทำอะไร
<laughs> จูเนียร์ปาภาคิ
ทนายต่อยเล่นเล่นเล่นตัวใหญ่เยอะแยะเลยนะ
ไอ้ มา
11 นาทีแล้วนะ
เหลือแต่พวกแพ้หักในทั้งนั้น แพ้ เหลือแต่พวกแพ้
พรุ่งนี้12คู่ชนนะครับพรุ่งนี้12คู่ชนนะ ตัวดำนี่เริ่มมีบาดแผลนะครับเริ่มมีบาดแผลนะ
ว่าไงต่ออยู่
แดงต่อแดงต่อเพลงแดงต่อเพลงแดงกันไป แดงต่อเพลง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 
ลำจะหน้าตรงนี้เลย
<laughs> เนี่ยรอบบ่ายนี่สี่คู่นี่ดำหมดเลยนะครับ
ขึ้นดำอีก
พี่นะ สี่คู่นี่ดำหมดเลย ไม่แน่ <laughs> ไม่แน่นะ แดงแพงดำชนะน็อก <laughs> วันนี้แดงเข้าสองคู่เองวันนี้
คนละคู่
นี่ แดงสองคู่นี่เอง
ไอ้ดู
ให้ดำหมดเลย
คุยแพ้เพลง
ข้างเลี้ยงหรือเปล่าดำเป็นที่หนึ่งเลย
เชียงใหม่วันนั้นรอบเช้าแดงหมด รอบสองดำหมด
ไอ้ลูกฝีนี่ชนใต้ชนดีแต่ตายชนใจมากชนไม่วิ่งก็แม่ตอนนี้ขี้วิ่ง ไอ้ลูกฝีเนี่ย
ผมว่า
เขาแพ้กันเยอะอย่างเพราะว่ามันตกราคา2
มัน
1 3 เดือนไม่
ไม่ได้ขึ้นมาอยู่นาน แพ้อากาศหรือเปล่า
มันเพิ่งมาใช่ไหมลูกฝี
ใช่
ป้าแผนมันอยู่นานกว่านะ
ใกล้ๆกันนะผมว่า อยู่ไม่นานเพราะ เพิ่งจะหมด หนาวเข้าร้อนแล้ว เหมือนทางใต้นะวัวแพ้ทะเลเนาะแถวละโนดตรงนั้น สิงหะ
แล้วโน่นแถวลานปากกาเนี่ยลานปากกาเย็น
ครับ เย็นแล้วลมแบบลมโกเข้าแบบ
เมื่อก่อนแถว
ตัวไม่สู้เลยอ่ะ
แถวลานปากกาแถวพิปูนนี่เขาไม่อยากมาเพราะอากาศมันหนาวเย็น
อ๋อ
ปลูกต้นไม้เยอะหนาว
ครับ
แถวพิปูนแต่ลานปากกาแถว
เพราะมันลมถ้าอากาศเย็นปุ๊บแล้วลมอ่ะมันเย็นเข้ากระดูกเลยอ่ะขนาดโคนยัง
เขาเหมือน
กอดอกเลยครับ
เขาไปทางเหนือถ้าเกิดงัวใต้ขึ้นมามันขึ้นมาไม่ผ่านหนาวไม่ผ่านอะไรนานๆไปเจ๊งหมด
อืม
เหลือเมื่อก่อนสมัยก่อนมาชนงัวใต้นี่เหลือแต่เชือกเท่านั้นแหละแพ้หมดนะ
อ๋อครับ
ตัวดีๆเจ๊งหมด กี่ตัวแล้วมันแพ้หมด มันเหลือแต่เชือกนั้น เหลือแต่เชือกกลับบ้าน เหลือเชือกกลับบ้าน ฮะ แดงต่อแดงต่อ ต่อเรื่อง
หมัดสองสากสอง แต่ยอด แค่นี้ แล้ววันอื่นนะ4-5 คนยอดฝาก หลักหมื่น แดงคือเขาอยู่บนนะตัวแดงที่เขาอยู่บนนะครับ ชื่อหัวเขานะครับ บนรอบนี้ยอกกันนะครับบนรอบยอกกันละ
ต้องยอมจะสารภาพแล้ว
ตัวอยู่หน้ากล้องในไฟน้ำเงินนะครับอยู่หน้า
เบิร์ดก็แพ้เยอะเบิร์ดเสื้อขาว เบิร์ดบิ๊ก
อ๋อ
อ้วนพุงฟ้าขวาอยู่หน้าเบิร์ด แพ้เยอะ โคต้ามาแพ้เป็นหลักล้านทั้งนั้นพูดไป ต่อมาได้มาก
แดงกันไป ดำพักไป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  ราคาดันรอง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  ราคาดันรองราคาดันรอง ดำคือเขาเข็นไปนะครับ
10 รองราคา10 รอง
หน้ารองนะครับเพราะมาน้ำเงินหมดเลย
น้ำเงินยากแล้วราคา10 รอง
ไม่ได้เล่นครับ
ถ้าว่าไอ้แดงขี้วิ่งไม่ได้ว่านะ
แดงเพลงนะแดงเพลงนะแดงเพลง
แดงแพงอย่าตอน
มาดำมาสี่คู่แล้ว ดำเข็นไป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  แดงซ้ายดำขวานะแดงซ้ายดำขวานะ แดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวานะครับแดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวานะสถิติรอบบ่ายนี่ดำมาสี่คู่แล้วนะครับดำมาสี่คู่นะ เดี๋ยวสลุกู้นะ <laughs> สลุกู้ แต่แดงแดงต่อเพลงนะแดงต่อเพลงนะ แดงอัดมา ดำอยู่ซ้ายนะดำอยู่ซ้ายนะดำอยู่ซ้าย ดำอยู่ซ้ายแดงอยู่ขวาครับดำอยู่ซ้ายแดงอยู่ขวา ตัวอยู่หน้ากล้องนะครับไฟน้ำเงิน ชนกันเหมือนนะครับ อากาศเย็น บ่มีแดดนะครับ19 นาทีผ่านครับ19 นาทีผ่าน แรงพักไป
ไอ้แดงลมอย่าเข้าหูคอ ไอ้แดงลมเข้าหูคอ
แรงมากมา ถือหัวเขาครับวนเวียนวนเวียนวนเวียนเวียนอยู่กลางสนามนะครับงัว แดงที่มา แดงต่อหน้าแดงต่อหน้าแดงต่อหน้าแดงต่อเพลงนะแดงต่อเพลงนะ ไอ้แดงทิ่มไป เอ้ยไอ้ดำเกียร์ไป แดงอัดไป แดงพักมาแดงพักมา เอาลงเลย แดงอยู่ขวานะแดงทิ้งไปแดงทิ้งไปแดงทิ้งไปแดงไป ดำเวทมาดำกอดไว้ดำกอดดำกอดไว้ดำจุกดำจุกดำพักดำพักดำพัก ครับมาหัวตรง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  ชนกันเหมือนนะครับโอ้สุดท้ายนะโอ้สุดท้ายนะ ถือหัวเดือเขากันอยู่ครับงัวถือหัวเดือเขากันอยู่ ส่วนท้ายนี้ไฟดำนะครับตัวดำนะ แดงพักมาแดงพักมาแดงพักมา เอ้ยแดงกันมาแดงกันมาแดงกันมาแดงที่มาแดงที่มาเฮ้ยดำถอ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 ยเลว่ายอมนะเลว่ายอมนะตัวดำเลว่ายอมนะ เลว่ายอมนะเลว่ายอมนะ ยังมีมาหน้าอยู่นะครับยังมีมาหน้าอยู่นะ ตัวดำขวามือนะครับดำขวามือนะ แดงกันไปดำถอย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 เด้งท่ออย่างบาบดไอ้ดำถอยดำถอยดำถอยดำเลิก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  เฮ้ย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 ดำยังเดินเข้าหาอยู่นะดำเดินเข้าหาอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว แดงครับ แดงชนะครับ24 นาทีครับ24 นาที แดงรอชูแดงรอชูแดงรอชู เกียรติไฟดำนะเกียรติไฟดำ พี่เลี้ยงเข้าไปเกียรตินะครับ บอลน่าจะมีปัญหานะครับบอลน่าจะมีปัญหานะแดงรอชูแดงรอชูแดงรอชู แดงรอชูมือแดงรอชูมือ แดงรอชูมือแดงรอชูมือแดงรอชูมือ ขันกับใกล้จมนะครับ FC ก็เริ่มทยอยกลับกันละ เคลียร์เงินตั้งแต่20 กว่านาทีแล้วครับ แดงรอชูมือแดงรอชูมือแดงรอชูมือ แดงชนะเลยครับแดงชนะเลยแดงชนะเลยแดงชนะเลย